สวัสดีครับผมกับพบกับ SUPREMELEADER Channel นะครับผม วันนี้ผมขอเบิกทางหน่อยแล้วกัน เห็นมันกลับมาสักที skin เวทของ Void Walker ผมเป็น skin เวท Origin นะผมเป็น skin แบบของ Origin นะผมก็ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่า แต่เป็น skin ที่เอฟเฟกของท่าเวลาเราเลือกตัวเนี่ย มันจะไม่เหมือนตัวอื่น มันจะเป็นแปลกๆไป ได้นำกลับมาขายใหม่ในรูปแบบขายแค่ตัวละครตัวเดียว หรือคุณจะซื้อบวกเพิ่มไปอีก 40 แพ็ค วันนี้เราจะไปจัดเต็มซื้อเพิ่มไปอีก 40 แพ็คของเราจะเปิดกันเผื่อลุ้นได้กล่องแดงก็ว่าไปอะไรอย่างนี้ เอาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็กดซื้อเลยละกัน มา เย้นี่ผมก็จะเป็น Wade Spend Year as Area Division Test Subject เป็น Story ของมันที่จะไม่มีเหมือนตัวอื่นเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีนี่มีตัวนี้ แต่ว่าน่าจะอุ้ยไม่เหมือนกันเนี่ยเห็นปะมันไม่เหมือนกันนะผมเนี่ยลองดูตัวธรรมดามันจะมีบอกหรือเปล่า Original ไม่มีบอกนะครับผมโคตรเท่อะครับ ไป เรามาลุยงานของเราต่อเด้อก็ลุยเลยละกัน กล่องแรกผมน้ำเงินน้ำเงินขาวนะโอ้เฮ้ยไปกล่องต่อไปโอ้โหขาวขาวน้ำเงินกูว่าเกลือแน่ๆเลยก็เปิดทีเผลอเลยละกันอุ้ยถอโอ้โหอีเหี้ยไอ้กูรู้ว่าของดี ทองของเวทอีกแล้ว มี3อันแล้ว เฟรมอ่ะไอ้ banner frame เนี่ยแล้วจะเป็นนี้ครับผมตามนี้ แล้วก็เปิดทีเผลออีกทีเลยละกัน ขอแบบถ้าไม่มีแดงอ่ะ ขอทองสัก 4-5 อย่างเงี้ยผมว่าโอเคอยู่กำลังโอเค ทอง 4-5 ชิ้นอ่ะ เปิดต่อม่วงโอเค อันนี้โอเคเลย ถ้าเกิดเป็น เป็นในเนี่ย ไอ้ crafting metal นี่โอเคเลย คือเอาไว้ไปซื้อ skin ได้ เราไม่ได้ซีเรียสอะไร คือเรือ เปิดต่อไปดิ45กล่องอะแบบ มันจะไม่มีอะไรดีๆเลยหรือวะ โอ้โห คือแบบสักครั้งหนึ่งอะอยากมี แบบ ไอ้พวกไอ้ของถือบ้างเงี้ย ใจอยากซื้อออกเทนเพราะเป็นคนที่แบบชอบเล่นออกเทนไงก็เลยแบบอยากซื้อ เนี่ย ต้องใช้ trick ใช้ trick ไหม โอ้โห ขาวขาวน้ำเงิน เกลือ ผ่านไป10กล่องแล้วผมเพิ่งมีทองมาแค่อันเดียวผมขาวขาวน้ำเงินอีกแล้ว กล่องที่11นะผม ม่วงมา น้ำเงินน้ำเงินม่วง ตอนนี้มีม่วง2ชิ้นแล้วนะ แล้วก็ทอง1ชิ้น โอ้ยน้ำเงินน้ำเงินขาว ดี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  โอ้โห ขาวขาวน้ำเงิน เอากดผิด เอาโอ้ยสีทอง โอ้โหเอลสตาร์สีทอง เออยังดีไม่มีเอลสตาร์สีทองไว้ แม่งเปิดทีเผลอเลยแล้วกันนี่เฮียมาดิมา ทีเผลอ เผลอเชี่ย ไปกันต่อฮะไปกันต่อ น้ำเงินน้ำเงินขาวอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ไปกันต่อครับผม เดินทางจะครึ่งทางแล้วผมตอนนี้ เราเดินทางกันมาจะครึ่งทางแล้วผมนี่ เพิ่งจะได้ สีทองแค่2อันนะผมแล้วก็สีม่วง2อัน ถือว่ายังไม่ค่อยโอเคครับครึ่งทาง ได้มากกว่านี้ดิไป ทองมาทองมา โอ้ดีพีดีพีเตอร์ โอ้ขออภัยเสียงร้ายนะผม โอ้ เดี๋ยวขอไปตัว ไปกันต่อเลยครับผมลุย น้ำเงินน้ำเงินขาว มาเร็วเร็วเร็ว ให้มันคุ้มหน่อย ชาตินี้จะได้จับไหม โอ้โหขาวขาวน้ำเงิน สีที่คุ้นเคย น้ำเงินน้ำเงินขาว มันทองกี่อันแล้วนะ ทอง3ปะ ม่วง2ทอง4แล้ว ก็โอเค ว้าว อ๋อ emotion ว้ายทำไมเป็น skin มันไม่เห็นแปลกแปลกเลยวะ โอ้ไม่อยากได้ emotion โอ้ถ้าเอา emotion ขอ emotion เวทได้ปะ ถ้าจะให้ emo อ่ะ เพราะยังไม่มี emotion เวทเลย โอ้โหขาวขาวน้ำเงิน เป็นท้อเลย ม่วงมา ม่วง3แล้วตอนนี้ม่วง3แล้วก็ทอง4ครับผม ถ้านับไม่ผิดนะแต่ถ้าเท่าที่นับได้ก็คือทอง5เอ้ย ก็มาเว้ย ว้าวกินพาดเอาไม่ได้กินพาด emotion พาด น่าจะ emotion พูดว่าอะไรบอกว่าถ้าเอา emo ให้เอาของเวทมา emo อะ อยากได้ของเวท เข้าใจไหมเอาของเวทมา เราเดินทางมาถึง ช่วงเวลาของโค้งสุดท้ายแล้วกับการลุ้น กล่องแดงนะผม ซึ่ง <laughs> ไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> คนที่แบบ เขาได้กล่องแดงตอนแบบเวลแรกๆนี่คือเขาต้องทำบุญมาด้วยอะไรวะ คือต้องแบบบุญเยอะอะแบบเวล5แล้วได้อย่างเงี้ย เพื่อนผมอะนั่งได้เวล70นี่ผมเล่นมาเวลตั้ง400เอ้ยทอง6ก็โอเค ถือว่ามันให้ทองมาเยอะเยอะเยอะมากเลยนะ แต่เป็นทองที่แบบ อุ้ยทอง7ว่ะ skin เวทไอ้เหี้ย มาว่ะ ทอง7อันเลยนะเว้ย แบบมึงควรจะให้กูแบบ แดงอ่ะ แบบแดงเลยแบบป้าละมึงกดทีเผลอไอ้เหี้ย ทีเผลอจริงๆอย่าเผลอเลยดีกว่า ตั้งแต่กดทีเผลอมาไม่เคยได้ดีเลย ถ้าเป็นก็นับว่าเป็นทอง7แล้วก็ม่วง4ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ม่วง4ก็3อ่ะ ตอนนี้ แต่ทองเนี่ย7แน่นอน เข้าสู่ช่วง5กล่องสุดท้ายแล้วผม ไม่ได้อะไรเลย ม่วง5นะผม บอกเป็นคีปเปอร์ผมพอดีมีสีทองไม่ได้ใช้ อย่างน้อยๆก็ก่อนจะหมดขอทองสักชิ้นไป ก่อนจะหมดแล้วแบบคราฟ เมทัลสีทองเฮ้ย มาจริงว่ะ แต่ไม่ใช่คราฟเมทัลประเด็น โอ้โห กล่องสุดท้าย ฮือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ Battle Pass นี่มันกี่บาทนะ ถ้าเราต้องซื้อ คือเราซื้อ1,000ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด จะได้เปิดเล่น เลยแล้วกัน อันหนึ่ง 2 อัน มันจะอยู่ตรงหน้านี้หรือว่าจะอยู่ตรงนู้นโอ้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ซื้อตั้งแต่ตอนนั้นด้วย เหลือไว้สัก1,200เผื่อ โอ้โห ขาวน้ำเงิน ก็ทั้งหมด ครับผม47 แพ็ค ก็ ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่พวก skin สีทองเลยมา ถ้าจะให้อันนี้ผมเดียวเวทอะจริงให้อันนี้ดีกว่า ซื้อดีปะซื้อไปเลยดีกว่า มันเท่สุดแล้วจากใจเลย รู้สึกว่าเป็นอันที่เท่สุดแหละของเวทอะ เราไปดูใน นี่
Feels good when a plan actually works.
ก็เท่อะแบบเท่แน่นอน
Nice job. And that's how you get the job done.
7K โอ้ โคตรเฟี้ยว
Void jumping.
มีกำลังใจการเล่นเพิ่มขึ้นอีกหรอก200 ล้านเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
Follow my path. Yes, made it through.
โอ้โห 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 โอเคผมวันนี้ก็ขอ จบไปกับเพียงภาพเท่านี้ผมแล้วเราก็ สำหรับผมเกลือไหม มันไม่เกลือนะ จากที่ผมดูมาแล้วเนี่ยคือคนบางคนก็ขอแค่ทอง4พอ เพราะว่าอย่างพี่แลสล็อตอย่างในห้องช่อง LCT อย่างเงี้ยเขาบอกขอก็ทอง4ผมก็โอเคแล้วแต่นี่ผมทอง8นะ ม่วง4นะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราเปิด47กล่องไงเขาเปิดแค่40แต่ผมก็โอเคก็ได้อยู่ ก็ลากันไปด้วยภาพนี้ผมแล้วเจอกัน